สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ในวิชา วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนรู้เรื่องวัสดุและสสาร ซึ่งสมบัติแรกนะคะที่เราจะได้เรียนนะคะ นั่นก็คือสมบัติที่มีชื่อว่า ความแข็งของวัสดุนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าวัสดุ มีอะไรบ้างที่มีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็ง เอาละค่ะ ได้เวลาแล้ว เราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุที่นักเรียนจะได้ศึกษา มีอยู่ด้วยกันหลายๆสมบัติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ความแข็งของวัสดุ ความยืดหยุ่นของวัสดุ การนำความร้อนของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุ เป็นต้นค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับคำนี้กันนะคะ นักเรียนคะ วัสดุคืออะไร วัสดุคือสิ่งที่นำมาประกอบกันเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ลูกฟุตบอล1ลูก ก่อนที่เราจะเรียกว่าลูกฟุตบอล มันก็จะมีวัสดุที่นำมาใช้ประกอบเป็นลูกฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็น ยาง ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็น ส่วนของอะไรล่ะ ยาง มียางและ แล้วก็วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ทำลูกฟุตบอล หรือว่าจะเป็น นี่ค่ะ นักกีฬาคนนี้ค่ะ กำลังถือไม้แบดมินตัน ก่อนที่เราจะเรียกว่าวัสดุสิ่งนี้เนี่ย เราเรียกว่าไม้แบดมินตัน ลองดูสิคะว่ามันมีส่วนที่เป็นเหล็กใช่ไหมคะ หรือว่าโลหะ และมีส่วนที่เป็นเส้นเอ็นนะคะ ที่ประสานกันเป็น ตารางอยู่ตรงนี้ สองสิ่งนี้ประกอบรวมกันนะคะ เราเรียกว่าไม้แบดมินตันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือการที่เรานำวัสดุค่ะมาประกอบกันเพื่อให้ได้สิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้ คำถามสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ จากภาพนี้นะคะ เป็นภาพของหนังสือ คุณครูถามว่า หนังสือทำมาจากวัสดุใดและมีสมบัติอย่างไร นักเรียนทราบไหมคะ หนังสือนะคะทำมาจากไม้หรือว่าต้นไม้นั่นเองนะคะ โดยเราจะนำต้นไม้นะคะมาแปรรูปเป็นกระดาษ ซึ่งสมบัติของมันนะคะ ก็จะมีสมบัติในเรื่องของความแข็งนะคะ แล้วก็ฉีกขาดได้ง่ายนั่นเอง ต่อมา รองเท้านะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่ารองเท้าเนี่ยมีวัสดุอะไรบ้างที่ประกอบขึ้นมาเป็นรองเท้า ถ้าในภาพนี้นะคะ ก็จะมีส่วนของพื้นรองเท้านะคะ กับหัวรองเท้าบริเวณนี้เป็นส่วนที่ทำมาจากยาง และส่วนบริเวณ ตัวของรองเท้าบริเวณนี้นะคะ จะทำมาจาก ผ้านะคะ แล้วก็เชือกก็ทำมาจากผ้า ส่วนของรูร้อยตรงนี้นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ชนิด แล้วแต่แบบ บางแบบบริเวณนี้เป็นโลหะ บางแบบเป็นพลาสติกนั่นเองค่ะ สมบัติของรองเท้านะคะ มีอะไรบ้าง ถ้าเป็นบริเวณพื้นรองเท้าตรงนี้นะคะ จะมีสมบัติในเรื่องของความแข็ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันทำมาจากยาง ซึ่งลักษณะของยางเนี่ย มันก็ จะ อยู่ในส่วนของมีคุณสมบัติในเรื่องของความยืดหยุ่นด้วย รวมทั้งส่วนของ ตัวรองเท้าบริเวณนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีสมบัติในเรื่องของความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาที่เราเล่นกันในปัจจุบันนะคะ มีหลายอย่างเลย บางชนิดทำมาจากผ้านะคะ บางชนิดทำมาจากยางนะคะ หรือว่าบางชนิดทำมาจากโลหะ ทีนี้ เนื่องจากว่ามันมีการใช้วัสดุหลายๆอย่างอะค่ะ มาทำเป็นตุ๊กตา มันก็เลยทำให้วัสดุ มันก็เลยทำให้ตุ๊กตาเหล่านี้นะคะ มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าตุ๊กตาที่ทำมาจาก ผ้านะคะ มันก็จะมีสมบัติในเรื่องของความอ่อนนุ่ม ถ้าทำมาจากโลหะก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของความแข็งนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาลองอ่านสถานการณ์ นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งสถานการณ์นี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ 4 ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ บันทึกการเรียนรู้ของพอเพียง สัปดาห์ที่ผ่านมา ครูมอบหมายให้ผมและเพื่อนๆในกลุ่ม สืบค้นข้อมูลและนำเสนอเกี่ยวกับวัสดุที่คนสมัยโบราณใช้ พวกเราสนใจวัสดุที่ใช้ก่อสร้างปราสาทหิน จึงเลือกที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทหินพิมาย โดยใช้โปรแกรมการดูแผนที่บนอินเทอร์เน็ต พวกเราตื่นเต้นมาก เพราะโปรแกรมนี้สามารถใช้ดูปราสาทหินพิมายบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เหมือนกับเดินอยู่ในสถานที่จริง เมื่อดูปราสาทหินพิมายไปรอบๆ พบว่ามีพื้นที่กว้างขวางมาก ทางเดินปูด้วยก้อนหิน ตัวปราสาทก็ประกอบด้วยก้อนหินขนาดใหญ่เรียงซ้อนกัน บริเวณช่องประตูมีรูปแกะสลักที่งดงามบนหิน ทั้งๆที่หินเหล่านี้เป็นวัสดุที่มีความแข็งมาก ซึ่งมีความทนทานต่อการขูดขีด ทำให้เป็นรอยได้ยาก พวกเราสงสัยว่าคนสมัยก่อนแกะสลักหินได้อย่างไร และใช้อุปกรณ์อะไรในการแกะสลัก อุปกรณ์เหล่านี้มีความแข็งเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับหิน ครูบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เราจะเรียนรู้เรื่องนี้ในกิจกรรมถัดไป นักเรียนคะ จากเรื่องที่อ่านนี้นะคะ มีการพูดถึงปราสาทหินพิมายนะคะ แล้วก็มีการสงสัยว่าการแกะสลักเนี่ยที่เป็นรูปร่างต่างๆบนหินเนี่ยสามารถทำได้อย่างไร ใช้วัสดุอะไรในการแกะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึงนะคะ เรื่องของสมบัติทางกายภาพ นั่นก็คือเรื่องของความแข็งของวัสดุนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ความแข็งคือการทนทานต่อการเกิดรอยของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมาทำการพิสูจน์ความแข็งของวัสดุชนิดต่างๆว่าวัสดุชนิดใดมีความแข็งมากกว่ากัน และนักเรียนทราบไหมคะ เราจะสามารถทดสอบได้อย่างไรว่าวัสดุใดมีความแข็งมากหรือมีความแข็งน้อยนั่นเองค่ะ จากสไลด์นี้นะคะ วัสดุใดแข็งกว่ากัน รู้ได้อย่างไร มีไม้ มีเหล็ก มีอลูมิเนียม มีพลาสติก มีกระจก และมีเพชรนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าวัสดุทั้ง 6 อย่างนี้ ใครจะมีความแข็งมากที่สุด และใครมีความแข็งน้อยที่สุดค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกันนะคะ วิธีการทดสอบนะคะ เราจะทำการทดสอบโดยการนำวัสดุค่ะ มาขูดขีดกัน และสังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนเนื้อวัสดุ นั่นหมายความว่า วัสดุที่แข็งจะไม่เกิดรอย และวัสดุที่แข็งน้อยกว่าก็จะเกิดรอย ขอย้อนกลับไปสไลด์นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะนำตะปูนะคะ หรือถ้าเป็นสไลด์นี้นำตะปูไปขีดแหวนนำตะปูไปขีดกับแก้วน้ำนำตะปูไปขีดกับไม้นำตะปูไปขีดกับกระจก แล้วก็ดูว่าเมื่อนักเรียนลงมือขีดลงไปแล้วเนี่ย วัสดุใดเกิดรอย วัสดุนั้นก็จะมีความอ่อนกว่าวัสดุอีกชนิดหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นภาพนี้ ให้เราจับคู่ค่ะ นำไม้ไปขีดเหล็ก นำไม้ไปขีดเหล็ก หรือเอาเหล็กมาขีดไม้ก็ได้นะคะ จับคู่กันนะคะ ไปเรื่อยๆ เมื่อทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วัสดุที่แข็งที่สุดก็คือไม่มีวัสดุชิ้นใดเลยที่สามารถทำให้มันเกิดรอย ซึ่งในที่นี้ก็คือเพชรนั่นเองค่ะ อันดับที่2คือกระจก และอันดับสุดท้ายที่มีความแข็งน้อยที่สุดก็คือไม้นั่นเอง ถ้ายังไม่เห็นภาพคุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
รับบี้พอจะตอบได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องสังเกตลักษณะของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ จากนั้นเลือกวัสดุมาหนึ่งชนิด และตั้งสมมุติฐานว่าวัสดุนั้นมีความแข็งเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับวัสดุที่เหลือ จากนั้นเราต้องระบุตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ออกแบบการทดลองและตารางบันทึกผล และทำการทดลองตามที่ออกแบบไว้ค่ะ และเราจะต้องสืบค้นและอภิปรายการใช้ประโยชน์จากสมบัติความแข็งของวัสดุในชีวิตประจำวันค่ะ
นักเรียนและรับบี้นะคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะ ครูปรบมือให้เลยค่ะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูสรุปให้ดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะคะ ว่าในกิจกรรมนี้เรามีขั้นตอนและมีลำดับ ในการศึกษาอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปทำการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ
รับบี้พอจะตอบได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ
นักเรียนและรับบี้
เมื่อนักเรียนสังเกตแล้วนะคะ ก็อย่าลืมจดจำและบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลในแบบฝึกหัดด้วยค่ะ
สังเกตวัสดุแต่ละชนิดแล้วได้ผลการสังเกตเป็นอย่างไรบ้างคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
นี่ค่ะคุณครูไม้ รับบี้สังเกตพบว่า ไม้เป็นแผ่นสีน้ำตาลอ่อน พลาสติกเป็นแผ่นสีเหลือง เหล็กเป็นแผ่นสีดำ อลูมิเนียมเป็นแผ่นสีเงิน และกระจกเป็นแผ่นใสไม่มีสีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วนักเรียนคนอื่นๆล่ะคะ ตอบเหมือนกับรับบี้ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนและรับบี้จะต้องตั้งสมมติฐานค่ะ นักเรียนและรับบี้จะเลือกวัสดุชนิดไหน ที่จะนำมาตั้งสมมติฐานคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
รับบี้ขอเลือกกระจกค่ะ
ดีมากเลยค่ะ นักเรียนและรับบี้ยังจำได้ไหมคะว่าสมมติฐานคืออะไร และเราจะตั้งสมมติฐานว่าอะไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ รับบี้เคยเรียนมาแล้ว รับบี้ตอบได้ค่ะ สมมุติฐานก็คือ การคาดการณ์เหตุผล หรือคำอธิบายของสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนจะทำการทดลอง โดยอาศัยการสังเกต ความรู้ หรือประสบการณ์เดิมเป็นพื้นฐานค่ะ และสมมุติฐานของรับบี้ก็คือ กระจกมีความแข็งกว่าไม้ พลาสติก เหล็ก และอลูมิเนียม เพราะกระจกน่าจะทนต่อแรงขูดขีดได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการทดลองนี้มีอะไรบ้างคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
ตัวแปรที่เกี่ยวข้องในการทดลองนี้ มีตัวแปรต้น หรือสิ่งที่กำหนดให้ต่างกัน ซึ่งตัวแปรต้นในการทดลองนี้ก็คือ ชนิดวัสดุที่นำมาขูดขีดกันค่ะ สิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลอง หรือตัวแปรตาม รับบี้คิดว่าตัวแปรตามก็คือรอยที่เกิดขึ้นจากการขีดค่ะ และตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ หรือสิ่งที่กำหนดให้เหมือนกันค่ะ ก็คือ แรงที่ใช้ขูดขีดจำนวนครั้งที่ขูดขีด ผู้ที่ขูดขีด และตำแหน่งที่ขูดขีดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แสดงว่ารับบี้ยังจำสิ่งที่ได้เรียนไปแล้วได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดล่ะคะ เราจะต้องทำอย่างไร นักเรียนตอบได้ไหมคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
รับบี้คิดว่า เราก็ต้องนำวัสดุที่ต้องการเปรียบเทียบมาทดสอบ โดยขูดขีดซึ่งกันและกัน สังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนวัสดุทั้งสองชนิด ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าวัสดุชนิดไหนแข็งกว่ากันคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
รับบี้คิดว่าวัสดุที่แข็งกว่าจะไม่เกิดรอยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้ แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุให้ครบทุกชนิด เราจะต้องทำอย่างไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ เราก็ต้องนำวัสดุแต่ละชนิดมาขูดขีดซึ่งกันและกันให้ครบ สังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนวัสดุค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วรับบี้ทราบไหมคะว่าเราจะสังเกตการเกิดรอยได้อย่างไรคะ
รับบี้คิดว่าน่าจะสังเกตจากรอยขีดๆใช่ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาสังเกตกันนะคะ ว่ารอยที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ
อ๋อ เกิดรอยแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วค่ะ รอยที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นที่ผิววัสดุ และจะต้องลบไม่ออกนะคะ
เราต้องสังเกตรอยแบบนี้นี่เอง รับบี้เข้าใจแล้วค่ะ
เอาละค่ะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะ นักเรียนออกแบบการทดลองและตารางบันทึกผลการทดลองอย่างไรคะ คุณครูขอดูของรับบี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ รับบี้ออกแบบการทดลองนำวัสดุแต่ละชนิดมาขูดขีดซึ่งกันและกันให้ครบค่ะ และนี่ค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองของรับบี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะรับบี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการทดลองตามที่
เป็นยังไงบ้างคะ ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่จะทดสอบว่าวัสดุชนิดใดมีความแข็งมากกว่ากันนะคะ ให้ทำอย่างไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปดูต่อกันเลยค่ะ
วัสดุแต่ละแผ่นมีขนาดและความหนาเท่าๆกัน อลูมิเนียม กระจก เหล็ก พลาสติก และไม้ วัสดุชนิดใดแข็งกว่ากัน เลือกวัสดุมาหนึ่งชนิด จากนั้นเริ่มทดสอบความแข็งของวัสดุ โดยนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นกระจก แล้วให้สังเกตโดยใช้มือลูบว่ามีรอยหรือไม่ จากนั้นนำแผ่นอลูมิเนียมไปขีดบนแผ่นเหล็ก แผ่นพลาสติก และแผ่นไม้ตามลำดับ โดยแต่ละครั้งจะต้องขีดด้วยแรงที่เท่ากันที่รอยเดิมจำนวนครั้งที่ขีดเท่ากัน สังเกตการเกิดรอยบนแผ่นวัสดุที่ถูกขีด ทำการทดสอบซ้ำโดยขีดด้วยวัสดุอื่นๆที่เหลือ
เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูคิดว่านักเรียนและรับบี้นะคะทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว งั้นเรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ จากการทดลองนะคะ วัสดุใดมีความแข็งมากที่สุดคะ และนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะว่ากระจก เพราะเมื่อนำวัสดุทุกชนิดมาขูดขีดบนกระจกแล้ว กระจกไม่เกิดรอยค่ะ
เก่งที่สุดเลยค่ะ แล้ววัสดุใดมีความแข็งน้อยที่สุดคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรคะ รับบี้ล่ะคะคิดว่าอย่างไร
ไม้ค่ะ เพราะเมื่อนำวัสดุทุกชนิดมาขูดขีดกับไม้ ไม้จะเกิดรอยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ และผลการทดลองเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ไหมคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
ผลการทดลองเป็นไปตามสมมุติฐานค่ะ กระจกมีความแข็งมากกว่าวัสดุอื่นๆค่ะ ซึ่งรับบี้คิดว่ากระจกน่าจะทนทานต่อแรงกดได้ดีกว่าวัสดุอื่นๆ
แล้วเราสามารถเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยได้อย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมเอ่ย
รับบี้รู้ค่ะ ลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปหาน้อยก็คือ กระจก เหล็ก อลูมิเนียม พลาสติก และก็ไม้ค่ะ
แล้วนักเรียนคนอื่นล่ะคะ ได้ผลเหมือนกับรับบี้ไหมคะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ ผลการทดลองนะคะ ว่าวัสดุชนิดใดมีความแข็งมากที่สุด เมื่อนักเรียนดูวิธีการทดลองนะคะ และทราบผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม บันทึกผล ลงในใบงานด้วยนะคะ ซึ่งในใบงานนี้นะคะ เป็นใบงานที่ 1 ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลนะคะ โดยใช้ผลจากวิดีโอที่เราได้ศึกษานะคะ กันไปแล้ว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย